สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับสองสาวสวยนะฮะ น้อง mindnr กับน้อง plyplypp นั่นเอง ตบมือ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับ2ดูโอหนุ่มนะฮะจาก MiTH Valorant ของเรานะฮะผม น้อง kntz กับน้อง Seph1roth โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นกิจกรรมนะฮะหรือว่าเกม Mission Complete กัน นะฮะก็เป็นเกม geoguessr ในเกม Valorant แต่ว่าก่อนจะไปเล่นเกมเนี่ยสิ่งสำคัญเลยน้อง plyplypp คืออะไรครับ
สิ่งสำคัญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ HyperX Alloy Rise ค่ะ ก็คือตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Gaming Mechanical ตัวใหม่ของ HyperX นะคะ
ออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่ปรับแต่งเองได้แล้วก็ใช้งานได้ในทุกระดับค่ะ
คีย์บอร์ดนี้นะครับรองรับการกดสูงสุดถึง 80 ล้านครั้งและตอบสนองได้ไวถึง 8K
แถมยังปรับโปรไฟล์ได้ถึง 10 รูปแบบนะครับผม แล้วก็เป็นปุ่มกดที่เสถียรและไว้วางใจได้มากที่สุดครับผมตอนนี้ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวคีย์บอร์ด HyperX Alloy Rise ไว้ด้วยนะครับ
โอเคครับผมมาก่อนจะไปเริ่มเกมนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังกติกาก่อนนะสำหรับสองสาวก็คือ วันนี้เราอยู่กับ geoguessr ในเกม Valorant โดยทางทีมงานจะขึ้นรูปจุดจุดหนึ่งในเกม Valorant ให้ทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นทีมสาวสวย หรือทีมหนุ่มหล่อ โดยทั้งสองทีมจะต้องหาว่าจุดจุดนี้ อยู่ในแผนที่ไหน อยู่ตรงไหนในแผนที่อะไรของเกม Valorant ใครที่ตอบถูกในเวลาที่กำหนดจะได้รับไป 1 คะแนน มาดูกันว่าทั้งสองทีม ใครจะเป็นผู้ชนะ ระหว่างคู่หูสาวสวยสตรีมเมอร์กับ คู่หู pro player ของเรา จะเป็นยังไงไปรับชมกัน ข้อแรกครับ จับเวลา 10 วินาที 3 2 1 ไป
ดูรูปดูรูป
ไม่
ดูรูปดูรูป
ตรงใช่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 
หมดเวลาดูครับ
ข้างบนข้างบน
ยกหมดละ
โอเคโอเคโอเค
หมดเวลาครับผม 10 วินาที
ปลา
จับเวลาต่อ 2 นาทีครับ
มันข้ามได้ไหมเนี่ยอ๋อได้
ไป market ป่ะพี่
ใช่ เอ้ยไม่ใช่เอา
เอาไหนปลา
แป๊บนึงนะ
พี่
หันขวา
ขวา
คือนี่ปะ
ไป
เนี่ยข้างบนนี้ปะไม่ใช่
ไม่ใช่นี่เดินเข้าไปเดินเข้าไป หยุดหยุดหยุดพี่หยุดไม่ใช่ไม่ใช่ไป main ไป main ไป main นี่เดินเดินนี่นี่นี่ ตรงตรงตรง
อ๋อนี่ไง
นี่นี่นี่
โอเค ถูกต้องครับ ข้อแรกนะฮะผ่านไปแบบง่ายดายรับไป 1 คะแนนนะฮะสำหรับคู่นี้ โอเคมาข้อแรกที่เวลา 10 วินาทีนะ มอง 3 2 ไป
ครับได้แล้วพี่
โอเค
โอเค
ไม่ยากนี่ จริงๆไม่ยากนี่เข้าเลยไหมครับ
ไปเลยไป
ถ้าไปแล้วไม่มีอ่ะ
เคว้ง เคว้งเปลี่ยนด่านเลยพี่ ไปกด alternate กด alternate ซ้าย
No, the other team is just very noisy.
ปึ๊บ
โอเค แม่อย่างไวนะฮะคนนี้ สองคนนี้ได้ไป1คะแนนครับโอเคข้อแรกมาก็คือแบบว่าโฟโฟเลย
ง่ายอยู่ง่ายอยู่
มียากกว่านี้ไหมครับ ข้อแรกผ่านไปแล้วนะฮะรับไป1คะแนน ข้อที่2พร้อมไหมครับ10วินาทีนะ3 2 1เริ่ม
อ๋อ
บายปะเอ้ย sunset เหรอไม่รู้อ่ะคือที่ไหนนั่นน่ะ
หนึ่ง
ไป
หมดเวลาโอเค โอเคครับมา
พื้นมันดู sunset
ตรง A หรือเปล่า
จับเวลานะครับ2นาที3 2 1เริ่ม โอเคครับผมเวลาเดินแล้วนะครับตรงนี้ เรานึกออกไม่เท่าไหร่คอมต้องแรงด้วยนะตอนนี้ต้องใช้อุปกรณ์ของ HyperX ด้วยนะฮะถึงจะแบบว่าลื่นไหล
Look at this team. We're gonna kill it. And by it, I mean those bums over there.
กลางวะ
เมื่อกี้รูปอะไรนะ
ดอกไม้ต้นไม้แถวนี้ปะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่ลงพี่ลงพี่ลงลงลง
ไม่อะมันไม่มันเป็นสีส้มๆ
มันมีจริงๆใช่ไหม
เอ้ยแต่มันไม่ได้อยู่ที่นี่หรอ
รูปอะไรนะเมื่อกี้
รูปดอกไม้
1นาทีผ่านไปครับ
ไม่เห็นมีพื้นส้มเลย
1นาทีผ่านไปครับ
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ตรงด่านหรือเปล่า
ด่านแน่เลย
เราสามารถเปลี่ยนได้ไหมถ้าเราเปลี่ยน
ได้
ถ้าทัน
ได้ ถ้าเปลี่ยนเราก็จะหยุดเวลาให้
บาย
เหลือเวลาอีก32วินาที
โอเคไป
ไปครับ
นี่
Imagine their faces when they unload a bunch of useless rocks.
ห้องน้ำพื้นส้มเลย
พื้นที่นี่ก็ไม่เห็นส้มเลย
ถ้าเราเดินตามแมปปกติเราก็ไปเจอพื้นส้มอยู่ที่
อ๋อ
ไปไหน
มุมกว้าง
อ๋อโอเค
ไม่เห็นมีส้มเลย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับผม
หมดเวลา
ตรงไหนอ่ะ
บายเหรอ
หันหลังกลับไป อยู่ข้างบนซ้ายมือ นี่
โอ้ใครจะมอง
มองว่าเป็นพื้นส้มไง
เรียบร้อยข้อนี้สองสาวไม่ได้คะแนนนะครับผมหมดเวลาก่อน เกือบแล้วเกือบ
แล้วเห็นแล้ว
อะไรนะ
sunset
พี่ปกติพี่มอง
พี่มองอยู่นะแต่ว่า
ข้างบนเนี่ยเหรอพี่ลองเดินเข้าไปปกติ
ไม่แต่เวลาจะเล่นอะไรไร้สาระพี่ก็เดินดูตรงข้างล่างบ้างวะ
โอเคครับผมตอนนี้คะแนนยังคงมี1คะแนนคือคู่เมื่อกี้คือ
Anyone
ไม่เจอกันนะ
I must keep my secrets with me.
ตรงนี้ไม่มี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 ดูค้างกันเลยไม่มีขวาไม่
มันอยู่พื้นส้มๆไม่ใช่หรอเมื่อกี้เราเดินกำแพงสีส้ม
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ เคยเห็นเว้ย เนี่ยต้นปาล์มอยู่แถวนี้แหละ
เอาไหม
ไม่มีเว้ยฟาดฟาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลางกลาง ส้มส้มมากำแพงส้มส้ม
ไม่ใช่กลางว่ะ
ที่ไหนอะ
แถวนี้ไม่มีไม่ใช่หรอก
เป็นไหนเป็นไหน เฮ้ยในบอนี่นี่กำแพงนี่สีส้มนี่
ไม่มีไม่มีมันต้องอยู่นี้มันต้องอยู่แบบที่ที่แบบ เราเห็นเลยอะแบบมันไม่ได้ซ่อนตาไว้เคยเห็นรูปนั้นอะ
เคยเห็นได้ไง
ตรงแบบหรือเปล่าตอนนี้กี่นาทีแล้วครับ
50 วินาที
50 วินาที
เปลี่ยนเปลี่ยน
โอเคเบรก
เป็นนะครับโอเค
เดี๋ยวได้1 นาทีกับ 10 วิ ไปครับ
ไปครับ
กำแพงสีส้มส้ม
มันไม่มีส่งเลยจริง
ไม่ส้มเลยเนี่ยดูดิ
Sunset มันคือ sunset มันคือ sunset ออกเลยออก
เฮ้ยแม่ต้องรู้ก่อนเปล่า
จับต่อจับต่อ
จับต่อ
นี่ก็ส้มๆนะ
ไม่มันอยู่ที่ที่ไม่รับสายตา
กำแพงส้ม
ออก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 
โอเค
1 นาที 11 วิผ่านไป
เราเหลืออีก59 วิ
เต็มไหม
ตอนนี้เวลาก็ลดลงเรื่อยๆนะครับผมแต่เขาโครงอะไรยังไม่เจอกันเลย
ไม่มี เฮ้ย
30 วินาทีครับ
แพ้แล้ว
แล้วเพื่อน
แพ้แล้ว
เฮ้ยมันไม่ใช่ด่านใช่ด่านนี้จริงเหรอ
แล้วมันด่าอะไรอ่ะ
20 วิ
ออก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 
โอเคอยู่เวลา
ไปให้ครบรูปต่อไปมาได้รูปต่อไปมาจะได้ง่าย ผิดไปกลางพี่เอ้ยไปนี่ก่อนไปนี่ก่อน
9
ไปกลางก่อนฮึบหันฮึบชิวชิวฮึบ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 
4
ฮึบฮึบว่าด่านนี้แหละแต่มันอยู่ในนั้นพี่
หมดเวลาครับ
หมด
เรียบร้อย โอเค ข้อนี้หมดเวลานะครับ ไม่ได้คะแนนเฉลยนะครับ ด่านคือด่าน บายครับผม
อ้าว มั่ว
ด่านบายบริเวณทางเข้า A นะครับ A short A short นะอยู่บนกล่องที่เราแบบชอบ smoke one way แล้วก็โดดขึ้นไป
ใน200คิวพี่
เอาไปก่อนให้
ออนให้เหรอ
โอเค โอเคครับมา ไปต่อกันข้อที่ 3 แบบไวๆนะครับผมมีเวลา 10 วินาทีเหมือนเดิมนะครับ พร้อมไหม3 2 1 ไป
ไอ้บอก โอ้ยที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ร้านราเมง ไอ้นี่เหรอสปิดเหรอ
เวลาครับ
หมดเวลาครับ
เฮ้ย
เอ้ย
Sunset หรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่สปิดปะ
เลือกแบบก็นาน
ไอ้บล็อกไอ้บล็อกไม่
ทำไม ไอ้บล็อก
ไอ้บล็อกไม่มี Sunset Sunset นะ หรือว่าบีท
Sunset เพราะว่าพี่ไม่เคยเห็นนะบีตรงนี้มีด้วยเหรออ๋อมี
แต่ว่า
มันดูเทคโนโลยีมากกว่าที่จะมีในบีปะบีมันดูแบบ
I've got all the time in the world.
มีวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาแล้ว เมื่อกี้ยังตอบแบบผิดเลยนะ
ถ้าเขาบอกว่าเราปกติเห็นใช่ไหม
ไอศครีม
หรือว่าแค่เรื่องด่านก็น่าจะผิด
ไอศครีมอะไรวะ
ด่านถูกหรือเปล่า
พี่ตรงไปหนูเห็นอะไรช็อป
ถ้าด่านไม่ถูกนี่หากันยาวนะ
อุ้ยข้างหลังหลัง
หลังหลัง เนาะ ที่ทางนี้เราเดินแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ ได้ใน market หรือเปล่า market อาจจะมีไอติมนี่ ไอติม
มันเป็นราเมง
ไอติมโอเคครับผมตอบนะตอนนี้นะเริ่มตอบที่ ถูกต้องครับ
ไอติมมาจากไหนวะ สีฟ้าสีฟ้า
ใช่ใช่
โอเคข้อนี้ทำสำเร็จนะครับก็ได้ไปอีก1คะแนน
ไม่ หนูมีผู้ช่วย
นี่
เห็นแป๊บเดียวไง10 วิก็เลยเห็นว่า
มันเหมือนป้ายไอติม
อุ้ยง่ายจัดอันนี้ไปเลย
ผ่านเองเมื่อกี้ รอเข้าใหม่นะครับเข้าใหม่รอไปนะครับ
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
The weight of our mission is upon us.
ไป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 
นะ
4 วินาที
โอเคข้อนี้อย่างโปรนะครับผม ตอบถูกต้องครับแม่
โคตรโหด
4 เดือนแล้วเนี่ย
ข้อนี้คือมันแบบเศษอาไง โอเคครับมาต่อกันข้อที่4นะครับผมมีทั้งหมด5ข้อตอนนี้เราได้ไปทั้งหมด2คะแนน ข้อต่อไปพร้อมเลยไหม รู้สึกง่ายขึ้นหรือยากขึ้น
มั่นใจมากขึ้น หรือว่า
ไม่พูดละกัน
โอเคมาจับเวลา10วินาทีนะ3 2 1ไป
เฮ้ย
ไม่ใช่ ที่ไหนไม่เห็นคุ้นเลย
ประตูที่ไหน
เวลา
หมดเวลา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 
ประตูที่ไหนบีท บีทไม่มีนะ บีทไม่มี
ไม่มีสปีดก็มีนะเนี่ย มีหรอ
มาบีทมีเหรอ
บีทอะไม่มี
เฮ้ยข้างบนฮอหรือเปล่า
ข้างบนหรือเปล่า
บีทเหรอ
บีทบนฮออ่ะ ไอ้ข้างบนอ่ะมีประตูปะแต่ประตูมันปิดปะ
อ๋อประตูก่อนหน้าเข้า
ที่โหนเชือกขึ้นไป แค่เลือกแบบก็นานแล้วอ่ะ
อ่ะลองดูลองดูเอาเลย no idea เลย
แต่ประตูอ่ะ แต่ประตูบีทมันเปิดไง แต่อีประตูปิด
มันมีประตูปิดอยู่
I've got all the time in the world.
ที่ก็ ต้องกดเปิดแต่มัน
เฮ้ย
ใช่เปล่าแต่มันดูแบบสีมันดูแบบธรรมชาติดูไม่ใช่บีทเลยเป็นไงมัวชัวร์วะ
ไม่รู้อาจจะถูกก็ได้ไม่รู้
อาจจะถูกก็ได้อันนี้คือมีเวลาให้2นาทีแค่นั้น
นับตอนที่ขยับได้แล้วกันถ้า ดูแล้วไม่ใช่ก็เปลี่ยน
Radianite will not solve your problems.
นะ
อยู่ไหนอะประตูหายอ๋อโอ
พี่เดินไป
เค
Right here.
พี่เดินไปนี่นี่นี่
ไม่ใช่เอ้ยอีกฝั่งหนึ่งเหรอ ไม่ใช่นี่มันเก่ามากเลยเมื่อกี้ประตูมันใหม่นะเว้ย
เมื่อกี้มันใหม่เหรอ
ใช่ อ๋อ
อ๋อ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 
โอเคหยุดให้หยุดให้
นี่ก็คือแบบ
โอเค
เล็กอะ
พี่ว่าด่านไหน
แป๊บนึงนะ
ประตูประตูพี่ประตูเฮ้ยนู่นนู่นนู่นไป
ประตูมันอยู่
ไม่ใช่อันนี้คนละประตู
อ๋อประตูนี้ปะนี่ลิฟต์
เออ เออ
เดินยาก
เออ
ที่นี่ที่ไหนนะ
ลิฟต์ลิฟต์ไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ยที่นี่มีประตูอย่างนั้นด้วยเหรอ
คนละสีเลยพี่ พี่มันเป็นสีแดงอะ
ยังไม่ใช่เนาะว้ายตาย
B B หรือเปล่า B หรือเปล่า B สีแดง
หรอ พี่ว่าไม่ใช่ที่นี่เลย
ก็ว่าไม่ใช่
ปากออก
เฮ้ยแต่ว่าเรา
ยังไงยังไง
ปะออก
โอเคเดี๋ยวเวลาให้
โอเค ยังไม่ใช่นะครับสำหรับด่านบายเอ้ยกูไปเฉลยอะไรวะ
มีสปิด
เออสปิดวะ
อ๋อเมื่อกี้คือบายเหรอ
ไม่รู้
อ๋อยังไม่หมดเวลา
<laughs> ยัง
เหลือเวลาอยู่ประมาณ1 นาที 5 วินาที25
เฮ้ย เชื่อพี่ได้ไง
หนูเชื่อหนูก็เชื่อ
พี่อาจจะโกหกก็ได้
Let me get this right. We're
มา
เฮ้ยแถวๆนี้แหละวะ
right here.
ต่อเนื่องครับบาย
ซ้ายซ้ายนี่ปะนี่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ปะ
ไม่
ไม่เล็กเกิน
ไม่ใช่
โอ๊ย
ตรงนี้ไม่มีประตู
เนี่ยประตูนี้อะตอบประตูนี้เลยอะ
10
ค่ะตอบเลยพี่ประตูนี้สวยมาก
9 8 7 6
ไม่รู้
5
ยอม
4 3 2 1ครับ
หมดเวลา โอ้โห น่าเสียดายนะครับแม่
คือด้านไหนอ่ะ
โอเคครับมาข้อเมื่อกี้นะครับไม่ได้คะแนนนะฮะสองสำหรับสองดูโอสาวสวยของเรา
เอาจริงหนูว่าทั้งเรื่องการยิงและเรื่องการหา วาโลอาจจะเก่งกว่าหมดเลย
มันคือไม่ไปไอ้บล็อกอะไรเลยก็เจอ
เวลา
หมดเวลา
ไอบล็อกว่ะ
ประตูประตูประตูอะ
มันคือห้องผมจำห้องได้อยู่มันเป็นห้องเหมือนห้องด้านในนะ
ไม่มันต้องเข้าซ้ายนี่เว้ยห้องด้านใน
UFO U เดี๋ยวนี่ขอแป๊บนึง นี่ไม่ใช่
ถูกด่าหรือเปล่า หายาวนะ
UFO UFO ได้หมดวะ
แต่เมื่อกี้มันขายมากเลยว่ะตรงพีเบสอะ ได้ครึ่งคะแนนเลยตอบนั้นอะ
<laughs>
เกือบถูกเหรอ
เออ ไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ยเฮ้ย
นี่ ไม่ใช่
เนี่ยมันเข้าไปข้างในวะมี อ่า
นี่เฮ้ยมี ห้องนี้ปะเนี่ยเอ้ยนี่ตรงนี้ดิหันมาฮึบ เฮ้ยนี่ไงเหมือนเปี้ยเลย อันนี้เหรอ
โอเค
เออเออเออ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับแหม เกือบแล้ว
เกือบแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนด่านแล้ว
อีก 0.5เนี่ย
ข้อสุดท้ายมาวัดกันนะฮะ
เท่ากันเหรอตอนนี้คะแนน
ไม่บอก <laughs> มาข้อสุดท้ายนะฮะ ตอนนี้ได้อยู่2คะแนนนะฮะคู่นี้ จาก4ข้อข้อสุดท้ายมีเวลา4วินาทีพอไหม
ครับ
3 2ไป
ฮะ บีท เดี๋ยวมะพร้าวพี่มะพร้าว
หลงที่ไหนหรอที่ไหนเนี่ย
หมดเวลา
หมดเวลา อย่าเพิ่งได้นะ
คืออะไรอ่ะต้นไม้ข้างหลังเหรอมันไม่ใช่ที่นี่เหรอ
มันไม่ใช่
หนูขอใบได้ไหมว่ามันใช่บีชไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่บีชอ่ะโอเค
สปิด
ให้5 นาทีเหรอ
50 วินาที
5 ทีไม่ต้องเลยอะไร
โอเคมาลองดูสิเนี่ยจำได้เนี่ยมันเป็นบ้านที่มีอุ้ยไม่เห็นมีต้นที่เป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยเรา
ด่าหรือเปล่า
ด่าบายเหรอบายมีต้นอะไรแบบนั้นด้วยเหรอ
มีทะเลทรายอาจจะมีต้นไม้
เอาแล้ว
เหลือเวลาอีก 26 วินาที
เข้าแบบไม่ทันแล้ว
ไม่ก็นับแค่ตอนเดินได้ใช่ครับ
Did you get what they're on about?
ไปครับเหลือ25 วินาที
Radianite will not
จะทันหรือเปล่า
ใช่แหละใช่โอ้โหชัด
เดี๋ยวจอดจอดจอด
ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
15 วิ
ไม่เห็นมีเลย
10
ตึกตึก
แป๊บนึงขอเพิ่มอีก
9 8 7 6 5 4 3 2
นี่หรอนี่หรอโอเคโอเคตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้
เออ
โอ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้เป็นคำตอบที่
ผิดผิดผิดเฮ้ยถูกมันมีใบเหลืองๆด้วยนี่
ไม่แต่ว่ามันไม่มีตึกสูงๆข้างหลัง
ผิดครับโอเคข้อนี้ไม่ได้คะแนนนะครับผม
มีท่อเหล็กมีต้นปาล์มมันคือไม่บายก็
ด่านบายของเขาแล้วด่านบายด่านบายนี่ตรงนี้นี่เห็นตรงไหม
กูว่ากันแหละจำได้ว่ากูมองบ่อยด้วยตอนเนี้ย
อันนี้200คิว
มองบ่อยด้วยดิไม่บายก็แฟกเจอร์แต่แฟกเจอร์ไม่
ชาวมองฟ้าเขารู้กันนะ
มองบ่อยด้วยตอนเนี้ยเนี่ย
บีทหรือเปล่า บายบายกันหน่อย
ไม่มีท่อเหล็กอะนี่บีดอะมีท่อเหล็กข้างหลังไหมจะบายก็ไม่มีนะมาตรงท่อเหล็ก
What has Kingdom done to this town? However pretty their lies are, they're just sucking my city dry.
มั่นใจมั่นใจ อยู่ตรงนี้ดิเอ้ยลงล่างหน่อยพี่
ไม่ท่อเหล็กมันไม่มีท่อเหล็กกูจำได้อยู่ไม่มีท่อเหล็กเดี๋ยวมองบ่อย
ตรงนี้พี่
ตรงนี้เหรอ
ไอ้ตรงล่างนี่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเฮ้ยไม่ใช่แล้วจุ๊ไหม
ไม่ดูท่อเหล็กก่อน
มีแต่ตึกเนี่ย
ต้องหาท่อเหล็กมีท่อเหล็กพาดทั้งหมดเลย
ตรงนี้นี่ตรงนี้ดิตรงนี้เนี่ยท่อเหล็ก
มันไม่ใช่ มันเป็นท่อเหล็กแนวนอน จำภาพได้
ออกไหม
บีทบีทบีท
จุกจุกจุกอยู่ครับ
ไม่แต่ว่าติวเตอร์เราเขา สับขาหลอกเลยเขามาบอกเราบีตอนนี้เราอยู่ไอบ็อกเขาบอกเลยว่าไอบ็อกหรือเปล่า
ไม่เกมไงไปดู
ไม่เกมไม่เกม
แล้วเขาต้นมะพร้าวเขาทำอันนี้ด่านนี้ต้นมะพร้าวมันเยอะมั้งแบบไม่เกมให้มันง่าย
I've got all the time
สุดท้ายเขาวนกลับมา
หรือว่าบล็อกบีหลานมา
เหลือเวลาอีก1 นาที 12 วิ
1 นาทีเขามีเวลากลับตัวกลับใจ
ไป A ใช่ไหม A ไม่เจอปุ๊บไป B เลยแล้วถ้าไม่มีออกเลย เราก็กลับไปต่อ จริงๆ no cap แต่ท้องฟ้าสีมันด่าน ที่แล้วนะ
Set up some fake radianite.
สีไม่เหมือนกันเลย
Imagine their faces when they unload a bunch of useless rocks.
จุกลอกบอกแล้วไม่ลิ้น
มีตรงนี้ต้นมะพร้าวอะไรไป A แล้ว นี่วะ
ต้นกล้วยหรือเปล่า
มีนี่เนี่ยอะไรอ่ะ
line up line up
ไม่มีโดนจุก ออกออกออกโดนหลอกแล้วอันนี้มั้ย
ผมไม่บอกเลยให้เราแต่ไม้เลย
เหลือเวลาอีก48 วิ
ทานอยู่ชิว
หรืออาจจะเป็น
ไม่ใช่พี่ไหนแล้วล่ะ ดูดูดูเดียว
จริง
ใช่เหรอต้นไม้อยู่กัน
อยู่
Not a
มีท่อเหล็กแนวนอนอ่ะรู้แค่นั้นอ่ะ
ผมจำภาพไม่ได้แล้วเอาจริง จบละหลงทางว่ะทุกคนช่วยด้วย
As long as I live, so does every story I get before me. To battle my sisters.
เนี่ยมันคือท่อเหล็กเนี่ยเหมือนข้างบนอะเฮ้ยนี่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 
นี่เหรอไม่ยืนตรงนี้ดิเออ feel แบบคนถ่าย
นี่ไง
ใช่เหรอ
เออ ยืนเนี่ยตรงนี้ครับ
โอเคครับแม่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะฮะ แม่เกือบไปแล้ว โอเคครับก็ สรุปนะฮะ pro player duo ของเรานะ kntz กับ seph1roth ได้ไป 4 คะแนนนะฮะก็ชนะคู่ของ สาวสองสาวไปได้นะฮะไปพีพีกับ mindnr นะฮะ ถือว่ายังไว้ลายอยู่นะสำหรับสองคนนี้
ว้า
เนี่ยรูปแรกรูปแรก
อันเป็นเริ่มเลยอ่ะเดี๋ยว
ที่รับสายตา
โอเคครับก็ จบแล้วนะฮะวันนี้ยังไงก็เดี๋ยวฝาก ทั้งสองคนนะฮะขายของกันสักหน่อยโอเค
ก็ขอฝากคีย์บอร์ดตัวใหม่ของ HyperX ด้วยนะคะ เป็น Mechanical Gaming HyperX Alloy Light ค่ะ ก็คือตัวที่ใช้อยู่นี้เลย
ก็ถ้าใครสนใจก็กดไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมฝากคีย์บอร์ด HyperX Alloy Light ไว้ด้วยนะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตาม description ข้างล่างเลยนะครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ กดติดตามช่อง MiTH ด้วยนะครับ